สิลุกไปอาบน้ำอีกบ่รอบหนึ่ง กูก็ว่ากูล้วงดีอยู่นะ กูก็ถูก็ไง่ออกคู่กีบคู่กีบอยู่
อีหยัง จ่มอีหยังก็เดี๋ยวนี้แหม
เอ้า มึงบอกว่าเหม็นหอยเนาะ กูก็ว่ากูสิไปอาบน้ำอีกรอบหนึ่ง กูอาบมาแล้วเด้นี่
มื้อนี้หมานอยู่เว้ย ปลาขอน บ่มีปลาขอนก็ได้แต่บักหอยนี่แหล้ว สิให้ป้าลาวแกงให้กินวะ เมียก็บ่อยู่ มา เอาไปไว้ก่อนนะ เฮ้ย เมื่อยเด้บาดนี้ โอ้ย เมียก็บ่อยู่บาดนี้ เอ้า มาแล้วบ่ป้า
อีหยังอะ
ข้อยไปส่องเบิ่งเจ้าหั่นคือบ่อันอยู่
เอ้า มึงคือเว้าคือแต่ไปส่องเบิ่งกู
เอา ก็ไปส่องมึงอยู่ข้างเฮือนข้างซานคือจัง
เป็นหยัง มึงถามหากูเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ มึงก็ย่างเล่นเลาะเล่นแถวนี้ล่ะ มีหยัง
เอ้า คือบ่เห็นมาหั่นวะ
เอ้า กูก็ย่างอ้อมๆแอ้มๆอยู่ข้างเฮือนนี่ล่ะ
โอ้ย ข้อยฮ้อนแฮงแหม
เอ้า ฮ้อนก็บอกกูบาดนี้บักอัน
ล้างหอยแหน่
กูก็คือจั่งอาบน้ำออกมาหว่างหั้น มันคือว่าล้างหอยแหน่ อีหยังของมึง กูอาบน้ำแล้วเด้
โอ้ย ไปล้างหอยแหน่
บ้า มันก็บ่เหม็นนะ สิมาว่าล้างหอยอีหยัง
เอ้า ก็ยังว่าไปล้างหอยแหน่
บ้า บักอันนี้กูก็ล้าง กูก็ถูสบู่อย่างดีพุ้นเด้มึง ล้วงแล้วล้วงอีก มันเป็นจั่งใด มันเหม็นบ่
เอ้า ก็เหม็นตั๊ว ก็ยังบอกให้ไปล้าง
อู้ตาย มันบ่เหม็นเด้ล่ะ
เฮ้ย บ่เหม็นจะได๋
เอ้า มึงคือเว้าจั่งซี้
มันบ่เหม็นจะได๋ ก็ยังว่ามันเหม็นนั่นล่ะ ก็จั่งบอกให้เจ้าไปล้างหอย ห้วย
กูอาบน้ำมาหว่างหั้นนี่ มันสิเหม็นได้จั่งใด
เอ้า สิอาบน้ำจะได๋ ก็ยังว่าให้ไปล้างหอย สิไปอาบน้ำจะได๋
เอ้า มึงว่าเหม็นหอยเนาะ กูก็อาบน้ำมาหว่างหั้นนี่ กูก็ย่าง มันสิเหม็นไวแท้
ก็ยังว่าให้ไปล้างหอย โอ้ย มันเหม็น มันเหม็น
มันเหม็นแฮงปานนั้นบ่
โอ้ย ก็เหม็นติ
กูสิลุกไปอาบน้ำอีกบ่รอบหนึ่ง กูก็ว่ากูล้วงดีอยู่นะ กูก็ถูก็ไง่ออกคู่กีบคู่กีบอยู่
อีหยัง จ่มอีหยังก็เดี๋ยวนี้แหม
เอ้า มึงบอกว่าเหม็นหอยเนาะ กูก็ว่ากูสิไปอาบน้ำอีกรอบหนึ่ง กูอาบมาแล้วเด้นี่
เอา เจ้าสิไปอาบอีหยังน้ำ
เอ้า มึงว่ามึงเหม็นหอยเนาะ
อุ้ย เข้าใจอยู่บอกว่าให้ไปล้างหอย ล้างหอย อุ้ย
หอยอีหยังของมึง ก็มึงว่านี่เมีย
เอ้า
ว้าย บักหอยจูบนี่บ่
เออ
ว้าย มึงก็บ่ว่าล้างบักหอยจูบเนาะ กูก็นึกว่าหอยกูนี่เมีย
ก็บอกว่าให้ไปล้างหอย ล้างหอย
กูก็ว่าอยู่ กูก็อาบน้ำไว้ซั่นนี่ มันก็สิว่าเหม็นหอย เหม็นหอยอยู่ ว้าย บักอันนี้
โอ้ โพดโพ